โอเค สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกลองแล้วกันเนาะ เปลี่ยนเป็นชุด Yamaha Club Custom ดีกว่านะครับ วันนี้นะครับ เปลี่ยนจาก GMS ตัว Grandmaster Series นะครับ ก็เป็นตัวของ Club Custom ดูบ้างว่า เสียงเป็นยังไงนะครับ วันนี้ผมจะยก rack ออกหมดเลยนะ rack ของ Syndian ตัว G16 ก็คือจะยกออกหมดเลย ฉาบด้วย นะครับ เราก็เก็บสายไมค์ ทุกสายนะครับ เดี๋ยวเราจะ miking กันใหม่หมดเลยนะครับ โอเค ไปเก็บกัน โอเค ตอนนี้เรา เก็บของเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะยกออกไปข้างนอกนะครับ เดี๋ยวเราไปวางข้างนอกกันดีกว่า เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะไปเคลียร์รายละเอียดในห้องอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราเก็บเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราเอากองชุดใหม่มาลงนะครับ อุปกรณ์ทั้งหมดที่ผมใช้ในการอัดเพลงนะครับ วันนี้นะครับ ที่ผมใช้ทำการ cover นะครับ ก็เอาคร่าวๆเป็นอุปกรณ์กลองก่อนแล้วกันเนาะ ก็ตัวของ Cymbal นะครับ จะเป็น อันนี้ hi-hat เป็น Vintage Pure Hi-hat นะครับ ก็จะเป็น Meinl หมดเลยนะครับ เป็น Byzance หมดเลยนะครับ นี่ เริ่มจากไหนก่อนเริ่มอย่างนี้ก่อนก็ได้ อันนี้เป็น Byzance นะครับ เป็น Trash Crash ก็คือเป็นเหมือนเอฟเฟกต์นะครับ แต่ก็ไม่เชิงนะ ก็ตีเป็น Crash ได้ เสียงไม่ได้แบบ กระเดียดไปทาง China อะไรเงี้ย คือมันจะอยู่ระหว่างกลางระหว่าง China กับ ตัวของ Crash นะครับ ก็ใครอยากได้ฉาบแบบ sound แบบอยู่กลางๆ ระหว่างเอฟเฟกกับ ฉาบ Crash ก็ไปหาซื้อมาใช้นะครับ ส่วนอันนี้เป็น Meinl นะครับ Byzance Dark Crash นะครับ ก็จะเป็นเสียงแบบสั้นๆหน่อยนะครับ ของ Meinl นะครับ รุ่น Byzance นะครับ เนื้อก็จะพอรู้อยู่ว่ามันแบบ Dark สมชื่อนะครับ ก็คือว่ามันจะสั้นๆนั่นแหละนะครับ อันนี้เป็น Byzance Raw Bell นะครับ Raw Bell นะครับ ก็คือจริงๆเนื้อมันเหมือนกันอันนี้แหละ เนื้อมันเหมือนกับตัว Dark Crash นี่แหละ แต่ว่าอันนี้มันจะเป็นเสริม คือมันจะเป็น Raw Bell นะครับ ก็คือเป็น bell แบบ ดิบๆอ่ะนะครับ มันก็จะให้เสียงที่แบบเป็นอีกเสียงหนึ่งที่แบบ เป็นเอกลักษณ์นะครับ มากเลย แล้วก็ผมว่า ไอ้ตัวนี้มันเจ๋งตรงที่ว่า ตัวนี้เวลาเราตี ride นะครับ ส่วนใหญ่เนี่ย มัน ride บางรุ่นเนี่ย ตีแล้วบางตำแหน่งเนี่ยมันตีแล้วมันติดยาก คือหมายความว่าเราตีแล้วมันโฟกัสยาก แต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Byzance Raw Bell Ride เนี่ยก็คือมันจะตีแล้วมันติดง่ายนะครับ ตีจุดไหนมันก็ติดเสียงเหมือนกันหมดนะครับ แล้วพอเราแวะมาตัวของ bell เนี่ยมันก็ได้อีก feel หนึ่งนะครับ ก็ ลองไปหาซื้อมาได้นะครับ อันนี้ลองไปหามานะครับ ถ้าใครชอบอะไรแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็น Byzance Extra Thin Hammer Crash นะครับ ก็เป็น 18 นิ้วนะครับ อันนี้ เสียงก็อยู่กลางๆ โทนอุ่นๆนะครับ จริงๆมันชื่อ thin นะ Extra Thin แต่ผมว่ามันไม่ Extra Thin นะ มันก็หนาประมาณหนึ่งนะครับ ตีไม่ยากนะครับ sound ดีอุ่นนะครับ ก็ศิลปินหลายท่านใช้นะ ก็แบบพวก backup อะไรพวกเนี้ยใช้เยอะ เพราะว่ามันอยู่ในมุมที่แบบทำงานง่ายอะไรเงี้ย เป็นฉาบ ถ้าเป็น Zildjian ก็เป็นพวก A อะไรพวกเนี้ย แต่อันนี้มันจะหนากว่านะครับ sound ก็หนากว่า แล้วตัวมันก็หนากว่า A อะนะครับ ตัวนี้เป็น Meinl นะครับ Vintage Pure Hi-Hat นะครับ ก็คือ อันนี้ต้องคนแบบสายแบบชอบแบบสากๆนิดนึงนะ ถ้าชอบงานสากก็คือต้องอันนี้เลยนะครับ Vintage Pure Hi-Hat นะครับ ก็คือเป็น Hi-Hat ที่มันจะออกแบบให้เสียงแบบเขาเรียกว่าอะไรอะเสียงแบบถากๆหน่อยแห้งๆหน่อยนะครับ แล้วก็มันจะไม่ปิดสนิท เสียงจะไม่ซิบซิบนะครับ ไม่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าสายแบบตีคมคมหมดจดหมดจดจะไม่ชอบเสียงแบบนี้แน่นอนนะครับ เพราะมันแบบสากๆอ่ะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรดี เหมือนคนพูดแล้วแบบเสียงแหบๆอะไรเงี้ยก็จะเป็นอันนี้แหละคือ character ของตัวของ Vintage Pure Hi-Hat ของ Meinl นะครับ ก็แนะนำถ้าใครอยากได้ sound ทางเลือกแล้วแบบว่า เฮ้ยเบื่อแล้วเสียงซิบซิบอะไรเงี้ยคือไปซื้ออันนี้มาเลยนะครับ แต่ถ้าใครแบบจะเอาไปทำงานกว้างๆนะ ผมบอกเลยว่าไม่แนะนำอันนี้นะครับ ก็ไปหาซื้อรุ่นพวกใบสง Byzance อะไรที่มันเป็นแบบ เป็นเนื้อประมาณนี้ดีกว่านะครับ อันนี้มันค่อนข้างเฉพาะทางนิดนึงนะครับ โอเคมาถึงกลองกันบ้างวันนี้ก็กลองทั้งหมดนะครับ เป็น Club Custom นะครับ เป็นตัวของเป็นตัววินเทจนะฮะเป็นตัวเก่านะครับ ตัวนี้เป็น Yamaha Club Custom นะครับนี่อันนี้เป็นปีเก่านะครับ เป็นไม้ birch นะครับ ก็คือไม้ด้านในจะเป็นสีดำนะครับจริงๆแล้ว Club Custom เนี่ยคือมันมีนะปัจจุบันมันก็มีนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นตัวใหม่แล้วนะฮะผมรู้สึกว่าจะเห็นใครเป็นพรีเซนเตอร์จำไม่ได้สตีฟจอร์แดนมั้งหรือใครประมาณเนี้ยแต่ว่าอันเนี้ยมันจะเป็น Club Custom รุ่นเก่านะครับ ก็คือจากคนแรกที่ตีตอนแรกๆก็จะเป็นสตีฟแกดนะครับ ตีซึ่งเป็น10 ปีไปแล้วแหละนะครับ สีเขาเรียกว่าเป็น deco red นะครับ สีนี้นะครับ deco red ก็จะมีไซส์ 10 12 14 16 นะครับ แต่ผมไม่ได้เอา 14 มาใช้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หนังกลองใช้เป็น Evan UV2 นะครับ Evan UV2 ซึ่งตัว UV2 เนี่ย เพื่อนๆถามกันมาเยอะเลยว่ามันแตกต่างยังไงกับ UV1 นะครับ ก็คือ UV2 เดี๋ยวมันจะเว้นตรงนี้เห็นไหม เห็นไหมฮะ bearing edge ตรงนี้นะครับ มันจะเว้นให้ใสๆมันจะไม่ coat เห็นไหมครับ มันจะทำให้เวลาหนังอ่ะมันมี vibrate กับตัวของ bearing edge อ่ะก็คือมันจะไม่ต้องผ่านชั้น coat ขึ้นมา ก็คือว่ามันจะแบบ เขาเรียกว่าอะไร มันจะ ตรงกับตัวของหนังเลยนะครับ มันก็จะเหมือนกับว่ามันจะได้แนวอีก character หนึ่งนะครับ ซึ่ง coat มันอยู่ข้างนอกนะ มันไม่ได้อยู่ข้างในนะครับ มันก็จะทำให้ตรงนี้ มันบางกว่าตรงนี้นิดนึงนะครับ เสียงก็จะ เป็นอีก character หนึ่งแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับ Evans UV2 นะครับ โอเค ส่วนอันนี้นะครับ ใครอาจจะแบบเฮ้ย พี่แกแบบพี่เอามันหมักฝรั่งอะไรเงี้ยมาเคี้ยวแล้วเอามาวางบอกไม่ใช่นะ คือมันจะเป็นกาวที่ติดไว้บอร์ดอะ ยี่ห้อยูฮูนะฮะยี่ห้อยูฮูก็คือไปหากันได้ในร้านเครื่องเขียนนะครับ ก็ ขายกันเยอะนะครับ ก็สามารถที่จะเอามา mute muff หนังได้นะครับ อันนี้ ก็เหมือนมูลเจลแหละนะครับ เหมือนกัน สำหรับใครที่อยากจะแบบ ลองแบบใหม่ๆอะไรเงี้ย ก็เอาอันนี้มาติดได้ทนทนมากนะครับ ดูเดี๋ยว เนี่ยไม่มีหลุดนะครับ แผงละประมาณ100 90อะไรประมาณนี้นะครับ ยี่ห้อยูฮูอ่ะ ที่มันติดไว้บอร์ดลองไปหามาดูนะครับ โอเค มาถึงตัวของ snare นะครับ วันนี้ผมใช้ snare ของ Akira Jimbo นะครับ ก็เป็นไซส์ประมาณนะ น่าจะนะ อันนี้ไม่ชัวร์นะ13 คูณ 8นะครับ ไม้เป็นไม้ birch นะครับ หรือไม้ beech แต่ผมจำไม่ได้แล้วนะฮะ โอเค อันนี้เป็นลายเซ็นของ akira jimbo นะครับ อันนี้ลายเซ็นจริงๆนะ แล้วก็ตัวของ badge ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เขียนว่า akira jimbo นะครับ Made in Japan เช่นกัน ส่วนแส้อันนี้เป็น Canopus นะครับ Canopus เป็นแส้ขาวนะ ไม่ใช่เป็นแส้แบบ เป็นตัวทองแดงทองเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับ Canopus ก็จะมีแส้หลายแบบ อันนี้ก็จะเป็นแส้แบบ เป็นแส้ขาวนะ เป็นแส้สีเงินธรรมดานะครับ ก็ซึ่ง ใช้กับตัวนี้โอเคนะครับ ใช้กับตัว akira jimbo โอเคนะครับ ซึ่ง จริง ๆ แล้วคนอาจจะบอกว่า โอ้โห พี่อากิระมันดีเปล่าอะไรเงี้ยผมจะบอกเลยว่าเป็น snare ที่ ไม่ดีนะ ไม่ดีเลย เพราะว่าหลักเลยพวกเนี้ย มันค่อนข้างจะไปไวนะครับสำหรับใครที่แบบ มือหนักๆตั้ง pitch สูงๆเนี่ย หลักมันจะแตกแล้วหลักมันก็ ค่อนข้างหายากนะ ตัวเป็นน่าจะเป็นพันกว่าอะไรเงี้ย แล้วรุ่น akira jimbo อ่ะสำคัญคือมันมี6หลักนะครับ ก็แน่นอนแหละมันต้องแตกง่ายขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะหลักแต่ละหลักมันก็รับภาระเยอะใช่ไหมแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือไอตัว hoop ไม้ของมันเนี่ยคือปัจจุบันหาซื้อยากมากน่าจะ discontinue ไปแล้วด้วยนะครับแต่ว่า ก็โอเคเราก็ของใช้งานนะครับเราก็ไม่อยากจะคิดมากอะไรนะครับไว้มันเสียเราค่อย หานะครับก็จริงๆมันก็แต่มันเป็น snare ที่มี character ดีเลยประมาณนึงใครที่ตีฟิวชั่นตีป๊อปอะไรพวกนี้ดีเลยนะครับแนะนำมีความลึกแล้วก็มีความคมอยู่ในตัวเองนะครับตั้ง pitch สูงได้นะครับ ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้อ่ะเก้าอี้เป็น Rock and Sock นะครับ รุ่นนี้พิเศษนิดนึง มีพนักพิงด้วยนะครับสำหรับหลังนะครับ โอเคก็รีวิวคร่าวๆประมาณนี้นะฮะอยากให้ผมรีวิวอุปกรณ์กลองอะไรก็ inbox มาบอกแล้วกันนะครับหรือว่าคอมเมนต์มาบอกก็ได้เดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกทีนะครับโอเคสวัสดีครับ บ๊ายบาย